Que tengo miedo perderte, perderte después.
จังหวัดสมุทรสงคราม จัดได้ว่ามีอาหารอร่อยๆหลากหลายอย่าง โดยเฉพาะในอำเภออัมพวาค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแหล่งรวมอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ สังเกตได้จากบทกวี กาบเหชมเครื่องคาวหวาน อย่านึกว่าจะหมดแต่เพียงแค่เรื่องอาหารการกินเท่านั้นนะคะ อัมพวายังนับว่าเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญในอดีต ทำให้มีตลาดน้ำขนาดใหญ่ และมีชุมชนริมน้ำที่เป็นศูนย์กลางด้านการค้า ถึงแม้ว่าการพัฒนาการคมนาคมทางบกในภายหลัง จะทำให้ตลาดน้ำค่อยๆถูกลดความสำคัญลงไป แต่ทว่าร่องรอยความเจริญของชุมชนริมคลองอัมพวาแห่งนี้ ก็ยังคงปรากฏให้เห็นในงานสถาปัตยกรรมต่างๆ ทั้งบ้านไม้ เรือนไทย ห้องแถวไม้ เรือนแพ และอื่นๆ ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเลยค่ะ และในตลาดอัมพวาแห่งนี้ก็ยังเป็นแหล่งรวมงานฝีมือและงานศิลปะเอาไว้อีกมากมาย แต่ถ้าใครยังไม่จุใจกับบรรยากาศของอัมพวาแล้วก็อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำอย่างใกล้ชิด ก็สามารถเลือกพักค้างคืนตามโฮมสเตย์ที่กระจายตัวอยู่ตามส่วนต่างๆของตลาดน้ำอัมพวาได้ค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าถ้าคุณได้มีโอกาสมาพักที่นี่สักคืนสองคืน รับรองว่าจะต้องติดใจในความเรียบง่าย และความมีชีวิตชีวาของชุมชนอัมพวาแห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ
Como si fuera esta noche la última vez. Bésame.
โอ้ยพี่ ดูดิ
อะไรอีกเนี่ย
ขนมหวานน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยแต่กินไม่ได้หรอกคงต้องห้ามใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงลดน้ำหนักอ่ะ ถ้ากินเยอะเกินไปอ่ะ มันก็คงจะไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะอ้วน
นี่กำลังกันแน่กันแหน่ใครอยู่ปะเนี่ย
เปล่า
ฮะ
ไม่ได้กระได้กระไดใครเลยหืมแต่มันน่ากินเนาะ
นี่นี่นี่ ช่วงนี้ลดน้ำหนักใช่ไหม อยากกินขนมหวาน
ใช่
ขนมไทยๆแต่กินไม่ได้
ใช่ ถูก อ่า
พี่มีที่หนึ่งนะ ที่มีขนมไทยละลานตาไปหมดเลย
ละลานตาเลย
ละลานตาเลยแต่กินไม่ได้
ทำไมพี่จะเอาเชือกมามัดปากเอาไหมเหรอ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
อยากรู้ตามพี่มาสิ มาเดี๋ยวพี่พาไปเองมา
แต่อยากกินอ่ะ
มา
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor in a round. She says, I am the one who will dance on the floor In a round. She told me her name was Billie Jean and she
เมืองไทยนี้มีของดีเหลือคณานับตามความอุดมสมบูรณ์แต่ดั้งเดิม ไม่อย่างนั้นแล้วอาหารการกินของเราก็คงไม่เลื่องลือติดอันดับโลก อาหารไทยขึ้นชื่อว่าเด่นดัง แต่ขนมไทยก็ยังเด็ดดวงไม่แพ้กันครับ แถมยังมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาน่าสนใจ บางเรื่องก็สนุกสนานผจญภัยเหมือนท่องไปในจินตนาการ แล้วจะไม่ให้ขนมไทยของเรามีเสน่ห์ได้อย่างไรกัน
Who you love.
จึงมีไอเดียนำเสนอประวัติศาสตร์ไทยผ่านอาหารคาวหวานอันเลื่องชื่อ ในชื่อ พิพิธภัณฑ์ขนมไทย โดยภาคเอกชนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสืบสานอนุรักษ์ขนมไทยให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก และส่งเสริมให้คนไทยได้หวงแหนในคุณค่าของขนมไทยอันเลื่องชื่อ เมื่อมาถึงที่นี่แล้วจะพบกับความละลานตาของกองทัพขนมไทย ที่ถูกจำลองขึ้นด้วยเรซินที่แบ่งหมวดหมู่ แบ่งโซน ตามยุคสมัยถือกำเนิด และตามประเพณีวัฒนธรรมการกินของคนไทยรุ่นก่อนๆ ไล่เรียงมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงรัตนโกสินทร์ไปถึงขนมในยุคที่เป็นปัจจุบัน
'Cause we dance on the floor in a round. So take my strong advice.
พี่หยีที่นี่เนี่ยนับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้น้ำลายไหลมากที่สุดเลยเนาะว่าไหมใช่
อืม ใช่ไหมล่ะ พี่บอกแล้วเห็นไหมไหนๆเราก็อยู่ในอุทยานรอสองแล้วเนี่ย เราไปเดินเที่ยวกันหน่อยไหมออม
โอ้ยพี่หยีออมว่าเดินคงไม่ไหวนะคะ มันร้อนแล้วมันก็กว้างด้วยตอนนี้ออมว่านะตรงนู้นเขามีจักรยานให้เช่า
อืมอืมอืม
เช่าจักรยานไปปั่นเล่นกันไหม
น่าสนใจน่าสนใจ
ไปไหมไปไหม
ไปเลยปะล่ะ
กินลมเล่นกันดีกว่าไป
มา
Me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts.
อุทยานรสองเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานศิลปวัฒนธรรมอันงดงามไว้เป็นมรดกแก่ชาติจนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโก
Am the one, but the kid is not my son.
ภายในอุทยานพระบรมราชานุสรณ์มีสิ่งที่น่าสนใจได้แก่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ลักษณะเป็นอาคารทรงไทยแบ่งออกเป็นหลัง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีโรงละครกลางแจ้งและสวนพฤกษชาติเป็นสวนพันไม้ในวรรณคดีนานาชนิดและมีร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองจำหน่ายพันไม้ อุทยานรสองเป็นสถานที่ที่มีความร่มรื่นเหมาะสำหรับเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศแบบไทยที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ
เฮ้ย นี่
จ้าเอ๋
ไปทำอะไรไปเนี่ยเป็นปีศาจแมวเหรอ
แหมก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บ้านแมวไทยไงพี่หยีเพราะฉะนั้นออมก็เลยแปลงร่างเป็นปีศาจแมวให้เข้ากับบ้านแมวไทย
อ่า โถ ปีศาจแมวก็ปีศาจแมวเดี๋ยวดูนี่ใครจะน่ารักกว่ากันแหม ไปไป
De dientes de perla, labios de rubí. Dime si me quieres, como yo te adoro. Si de mí
สถานที่อนุรักษ์พันธุ์แมวไทยโบราณ ตั้งอยู่ที่เลขที่ สองทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลแควอ้อม บ้านแมวไทยโบราณเกิดจากการรวมตัวของเพื่อนที่นิยมเลี้ยงแมวไทย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์แมวไทยให้อยู่คู่กับประเทศไทย เป็นสมบัติของชาติตลอดไป และเผยแพร่ความรู้เรื่องคุณสมบัติและลักษณะที่ถูกต้องของแมว สนับสนุนด้านการค้นคว้าวิจัย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมทั้งเพิ่มพูนความรู้ระหว่างสมาชิก แลกเปลี่ยนเรื่องของประสบการณ์และการวิจัย การผสมพันธุ์กับองค์กรการเลี้ยงแมวที่เกี่ยวข้อง คุณปรีชาพุคบุตร ผู้ร่วมก่อตั้ง และเป็นผู้ดูแลบ้านแมวไทยโบราณ ได้เล่าให้ฟังค่ะว่า เดิมทีคุณแม่เป็นผู้เลี้ยงแมวไทยสายพันธุ์วิเชียรมาศ สมัยนั้นยังเด็กแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจ แต่พอโตขึ้นถูกใช้ให้คลุกข้าวเลี้ยงแมว ช่วงนั้นมีแมวอยู่ในบ้านไม่มากนัก เลี้ยงมาเรื่อยๆ แมววิเชียรมาศไม่เคยขาดบ้าน มีความผูกพันกับแมวมาตลอด ต่อมามีเพื่อนฝูงที่นิยมเลี้ยงแมวมากขึ้น ไปมาหาสู่พูดคุยกันว่าน่าจะอนุรักษ์ไว้ เพราะแมวไทยเป็นแมวที่ฉลาด ช่างประจบ รักบ้าน รักเจ้าของ และสวยสง่า มองดูสะดุดตา แมวไทยมีหลายพันธุ์ค่ะ ทั้งพันธุ์สีสวาด สุภลักษณ์ โกนจา ภายในบ้านแมวไทยมีเรือนเพาะเลี้ยงแมวไทย แบ่งเป็นกรงเลี้ยงแมวไทยประเภทต่างๆ บ้านแมวไทยโบราณเป็นสถานที่ที่น่าสนใจ เหมาะกับการศึกษาหาความรู้เรื่องแมว เป็นแมวไทยพันธุ์แท้ๆ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด สาม สาม สอง แปด สี่ หรือ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ค่ะ
ครับผมทาสแมวทั้งหลายนะครับถ้ารู้ว่าใจไม่แข็งพอเนี่ยอย่าเผลอแวะมาสบตาเจ้าแมวเลยนะฮะ
ถูกค่ะ
เพราะแวบแรกนะครับที่มองตามันนะครับจะรู้สึกว่าหลงรักมันทันทีขึ้นมาเลย
รักแมวขึ้นมา
รักแมวใช่นั่นแหละ
นึกว่ารักน้องแมว
รักน้องแมวน้องแมวนี่เหรอฮะ
ไม่ใช่
แต่ถ้าเกิดได้มาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมหยอดกระปุกนะครับ เป็นค่าอาหารแมวให้กับบ้านแมวไทยที่นี่สักเล็กน้อยนะครับผม
ค่ะ อ่าใช่ค่ะนิดนึงนะคะ
อ่าครับผม
ก็ช่วยกันส่งเสริมด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ยีทจองโต๊ะไว้หรือยังคะออมหิวแล้วนะ
โต๊ะอาหาร
ถูก
เรียบร้อยจองไว้แล้วแน่นอน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แหมน่ารักมาก
แม่
คือจะบอกว่าหิวตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ย เห็นแมวอยากจะจับแมวไปย่างกินแล้วเนี่ย อ้าว พูดเล่นใครจะกินแมวย่างเล่า
A cozy fire to keep you warm. But most of all, when snowflakes fall, I wish you love.
นี
ไหนอะอาหารน่าหิวจะแย่แล้วเนี่ย
่มา ตามมาตามมานี่เห็นอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
โอ้ย
อ่า
พี่หยี
เห็นไหม
ทำไมเขามาวางรอเราขนาดนี้เลยอะ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่โทรสั่งให้ออมเรียบร้อยแล้วแหม
สุดยอด
นี่เห็นไหมพี่บอกแล้วเนี่ยมีแต่อาหารน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลย
น่ากินมากว่าแต่จานไหนเป็นเมนูอะไรมั่งเนี่ยพี่หยี
นี่ จะบอกให้เลยนะอันแรกเลยนะอันนี้คือหล่นเนื้อปู
อ่านี่หล่นเนื้อปู
อ่าจานที่สองนี่เด็ดมาก
อื
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ม เหรอปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่แล้วก็นี่จะบอกให้นะว่าตัวนี้เนี่ยมีข้อพิเศษก็คือว่าน้ำจิ้มเนี่ยมีให้เลือกสองแบบ
อืมโอเคน้ำจิ้มมีเลือกสองแบบ
นี่อันนี้คือน้ำจิ้มปกติที่ออมเคยเห็นทั่วๆไปใช่ไหมแต่นี่คือยำสมุนไพร
ใช่ค่ะ อืมยำสมุนไพรอืม
อ่า อันนี้ก็เด็ดเหมือนกันนี่อันนี้เขาเรียกว่ายำตะไคร้ปลาทูทอด
จริงเหรอ
อ่าเรามากินกันเลยดีกว่า
โอ้ยน่ากินมากเลย
นะมา
อืมกินไปแล้วล่ะพี่
เฮ้ยพี่ขอกินข้าวนะหิวและหิวมากเลย
อืม อร่อยละ
อืม หลวนปูนี่สุดยอดเลยอ่ะ
I wish you shelter from the storm, a cozy fire to keep you.
ไง
โหยพี่หยีสุดยอด
ใช่ไหม
อิ่มท้องจะแตกอันนี้เรียกว่าอิ่มครบวงจรมาก
อิ่มครบวงจร
ใช่ค่ะ
อะไรเนี่ยออมมันคืออะไร
ก็อิ่มครบวงจรก็คืออาหารอร่อย
อ่า
วิวก็สวยโอ้โหเรียกว่าอิ่มทั้งท้องอิ่มตาอิ่มใจโอ้ยมีความสุข
โอ้
แล้วหวังว่าวันนี้คุณผู้ชมคงจะสนุกไปกับพวกเราสองคนนะคะ
ครับผมก็อีกเช่นเคยนะครับช่วงหน้านะครับไปดูกันว่าออมจะมีเมนูอะไรแนะนำอร่อยๆกันนะครับในช่วง Happy Dish ครับผมสักครู่เดียวครับ
When snow,
สนับสนุนโดยฮุนได
I wish you love. When snowflakes fall, I
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได เวลอสเตอร์
Hyundai.
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
Somewhere in our world,
Hey.
a new force is gathering to amplify the ultimate energy.
I am Striker.
Rev, the place to which blue doors all over the world lead.
Just try.
Rev Station.
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
เลือกฟิล์ม ก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดี ก็ได้ความร้อนและ ยู วี ไปอยู่ด้วย สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน จะเปลี่ยนก็ยาก
พี่ครับ พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
ลามิน่า ฟิล์มที่ผ่านการรับรองมาตรฐานว่ากันร้อนกัน ยู วี ได้จริง จาก ห้า สถาบันระดับโลก พร้อม สี่ รางวัลคุณภาพ เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได เวลอสเตอร์ Hyundai.
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่วใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
ในช่วง Happy Dish วันนี้นะคะต้องบอกว่าใครที่มีครกอยู่ที่บ้าน รีบหยิบออกมาเลย เตรียมเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารจานเด็ดกันนะคะ กับเมนูอาหารที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากเชฟจันทิมาสิงห์จันทึกค่ะ สวัสดีค่ะเป็นเชฟของครัวเจ้าสำราญนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ให้เชฟบอกหน่อยดีกว่าว่าน้ำพริกสูตรเด็ดที่เราจะทำกันวันนี้คือน้ำพริกอะไรคะ
วันนี้เอ่อจะสาธิตการทำน้ำพริกไข่ปูค่ะ
อืมน้ำพริกไข่ปู สิ่งแรกที่ต้องมีคือ
ครก
ครก <laughs> ต้องมีครกนะคะแล้ววัตถุดิบเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ค่ะ วัตถุดิบ ก็จะมีนะคะ เครื่องเครื่องปรุงนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเอ่อน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ น้ำปลา
น้ำปลามะนาว
มะนาวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนเครื่องตำนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีพริกขี้หนูแดง
อืมค่ะ
กระเทียม หอมแดงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สามอย่างนี้คือจะมาโขลกด้วยกันนะคะ
สามอย่าง โขลกเข้ากันค่ะ
อ๋อแล้วก็อีกสองอย่างที่เหลือ
คือตัวเอกเลยคือเจ้าไข่ปูค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะก็ก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
กระกระเทียมนะคะ
กระเทียมใส่ไป
ใส่ไปก่อน
พอประมาณอันนี้กินได้ประมาณถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งถ้วยพอดีโขลกให้แหลกก่อน
โขลกแหลกแล
ค่ะโขลกแหลก้แล้ว
วสุดยอดแห่ง
อ่า
แรงดีมาก
ตามด้วยหอมแดงนะคะ
ค่ะหอมแดงพอประมา
ใส่พอประมาณ
ณ
อ่าแล้วก็โขลกให้แหลกอีกเช่นกัน
ค่ะ เสร็จแล้วก็โขลกหอมแดง
ค่ะ
ให้ให้แหลกแบบเข้ากันกับกระเทียมเลยปะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องโขลกด้วยนั่นก็คือพริก
พริก
แต่ที่ไม่โขลกพร้อมกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเผ็ดไปป่ะ
เพราะว่า ไม่ใช่ค่ะคือเราไม่ต้องการให้แหลกมากอะค่ะ
อ๋อไม่อยากให้พริกแหลกมาก
พอพอ ค่ะ
บุบๆนิดหน่อย
บุบบุบมาก
อืม
ค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็
โขลกแล้วใส่พริกลงไปจัดเต็มที่เลยค่ะเต็มเหนียวเลยค่ะพริก
ใส่พริก เอาเต็มเหนียวอ่า
เอาเต็มเหนียวค่ะเอาเต็มเหนียวเอาแซ่บๆ
อ่าได้ค่ะ
ตอนนี้เราใส่ไข่ปูเข้าไปแล้วก็โขลกจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า ใช่ ค่ะ
อืม
อันนี้คือวิธีการปรุง
การปรุงขั้นตอนการปรุง อ่ะน้ำตาล
น้ำตาลค่ะ
พอประมาณนิดหน่อย
สักประมาณสองช้อนชาได้โดยประมาณนะ
ค่ะ
ค่ะ น้ำปลา
ใส่น้ำปลาเข้าไป
หนึ่งช้อน อีกครึ่งหนึ่ง
อ่านี้ประมาณสองช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องลองชิมดูอีกทีนะคะ
มะนาว
ว่ารสชาติใช่รสชาติที่เราชอบหรือเปล่าแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ น้ำมะนาว
น้ำมะนาว เสร็จแล้ว
คลุกเลย
คลุกให้เข้ากัน
พอทุกอย่างแหลกหมดแล้ว
อ๋อ
อ่าเราก็คลุกเลย
อ๋อเพิ่งจะรู้ว่าขั้นตอนมันมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ใช่
อืม
นี่ค่ะ
โอ้ย
เรียบร้อยค่ะ
แบบว่าน้ำลายสอ
<laughs> แล้วก็ตัก
<laughs> กลิ่นนี่เปรี้ยวปากมากค่ะ
ตักใส่
ตักใส่ถ้วยนะคะ
อืม อืม
เสร็จเรียบร้อยปึ๊บ
เรียบร้อย ผักชีสักนิดนึง
ผักชีตกแต่งด้านหน้านิดนึงพอประมาณพอสวยงาม
ละ อ่าเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนี่เสร็จแล้วจานนี้นะคะน้ำพริกไข่ปู
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆนะคะที่แนะนำเมนูเด็ดจานนี้ให้กับพวกเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวพี่หยีจะมีเทรนด์อะไรใหม่ๆมาอัปเดตนะคะไปติดตามกันในช่วง Happy Trend ค่ะ
Just what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause sweetheart.
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได เวลอสเตอร์
Hyundai.
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่
พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ไม่ครับ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
เลือกฟิล์มให้ดี เราต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถกันร้อนกัน ยู วี ได้จริง
Somewhere in our world, a new force is gathering to amplify the ultimate energy.
I am Striker.
Rev, the place to which blue doors all over the world lead.
Just try.
Rev Station.
New Compact เอส ยู วี Nissan Lumina ใหม่เติมความสุขให้ทุกเส้นทาง
อยากรู้ว่าดีแม็กประหยัดน้ำมันขนาดไหนต้องถามผู้ใช้จริงครับ ส่งข้าวมันไก่ทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว เดินสายเตะไปทั่วใช้น้ำมันนิดเดียว อีซูซุดีแม็กวิ่งทั้งวันใช้น้ำมันนิดเดียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Happy Trend ครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้และวิธีการดูแลรักษาส่วนต่างๆของรถยนต์อย่างง่ายๆครับ พร้อมทั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยของรถยนต์นะฮะ ซึ่งนอกจากจะช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์แล้ว ยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้อีกด้วยครับ วันนี้ผมขอพูดถึงข้อคิดในการใช้เกียร์ครับ เริ่มจากเกียร์อัตโนมัติ เมื่อจอดติดไฟแดงจะใช้วิธีเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ N ก็ได้ หรือว่าจะค้างไว้ที่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกก็ได้เช่นกันครับ แต่ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าไปติดไฟแดงที่ต่างจังหวัด ถนนโล่งๆ หรือว่าเป็นช่วงเวลาค่ำคืน ถ้าอยากจะเปลี่ยนมาอยู่ในตำแหน่ง N จริงๆ เพราะว่าไม่ไหวแล้วเมื่อยมาก อย่าเพิ่งรีบทำทันทีครับ ให้ค้างเกียร์ D เอาไว้สักพัก ถ้าหากว่าท่านอยู่ในตำแหน่งคันสุดท้าย แล้วมองกระจกหลังไว้ รอจนกว่าจะมีรถมาจอดต่อท้ายเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยเปลี่ยนไปใช้เกียร์ N ทำไมนะหรือครับ ก็เอาไว้ป้องกันกรณีที่ผู้ขับคันหลังอาจจะเกิดอาการเหนื่อยล้า เพลีย หรือว่าหลับใน การใช้เบรกอาจจะช้าเกินไป โดยเฉพาะหลายจุดที่แยกสัญญาณไฟอยู่หลังโค้ง บางคนก็เลยเบรกไม่ทัน ถ้าเป็นเช่นนั้น เมื่อท่านมองเห็นอาการผิดปกติ ก็จะสามารถที่จะขยับออกไปข้างหน้า หรือว่าเคลื่อนที่ออกไปด้านข้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้รถคันหลัง เรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าท่านเปลี่ยนเป็น N แล้ว การแก้ไขสถานการณ์ก็จะยากขึ้นครับ ปิดท้ายอีกนิดนึงนะครับ การจะแก้ไขสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องจอดรถเผื่อที่ด้านหน้าเอาไว้บ้างนะครับ อย่าไปจอดจนกันชนหน้าสนิทชิดเชื้อกับกันชนท้ายของรถคันหน้านะครับ ส่วนเทคโนโลยีของชุดเกียร์ในรถยนต์ Isuzu รุ่นใหม่ในปัจจุบันนั้น ถ้าเป็นแบบรุ่นเกียร์ออโตเมติกจะเป็นแบบ ห้า สปีด ที่มาพร้อมกับโหมดขับขี่ Revtronic